สมัยก่อน หมู่บ้านหนึ่งในภาคกลางยังไม่มีไฟฟ้าใช้ กลางคืนจึงมืดสนิท มีเพียงแสงตะเกียงจากบ้านเรือน และเสียงจักจั่นก้องไปทั่ว พ่อแม่มักบอกลูกว่า อย่าออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านตอนค่ำ ระวังผีจะเอาไป ในหมู่บ้านมีเด็กชายชื่อพิน เป็นคนซุกซน ไม่เชื่อฟัง วันหนึ่งหลังพระอาทิตย์ตก เขาแอบออกไปเล่นว่าวกับเพื่อนที่ทุ่งนา ทั้งๆที่แม่สั่งห้าม เมื่อถึงปลายทุ่ง เสียงลมพัดแรง ว่าวที่ผูกไว้กลับขาดลอยหายไป พินวิ่งตามจนถึงใต้ต้นไม้ใหญ่ จู่ๆก็เห็นเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังอยู่ ผมยาวรุงรัง เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง เขาคิดว่าเป็นคนหลงทาง จึงร้องถามว่า ป้ามายืนทำอะไรตรงนี้ครับ หญิงคนนั้นค่อยๆหันหน้ามา ใบหน้าซีดเผือด ตาโปน ลิ้นห้อยยาว เลือดเปรอะไปทั่ว พินรู้ทันทีว่า นี่คือ ผีตายโหง ที่คนเฒ่าเคยเล่าไว้ เสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้น ลมแรงจนต้นไม้โยกไหว พินตกใจสุดขีด วิ่งสุดแรงกลับบ้าน มาถึงก็ไข้ขึ้นสูงหลายวัน กว่าจะฟื้นได้ก็แทบเอาชีวิตไม่รอด